สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่ใจดีทุกๆคน ตอนนี้ที่เยอรมนี4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ และก่อนที่พี่ติ๊กจะเข้านอนพี่ติ๊กมีสูตรทำข้าวผัดน้ำพริกเผาหมูกรอบอร่อยๆมาฝากทุกๆคนค่ะพอพูดถึงหมูกรอบพี่ติ๊กเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบกินหมูกรอบกันใช่ไหมคะพี่ติ๊กก็เหมือนกันค่ะชอบกินหมูกรอบ และวันนี้พี่ติ๊กก็ทำหมูกรอบเองค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เยอรมนีไปหาซื้อหมูกรอบที่ไหนก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าใครอยากกินหมูกรอบจะต้องลงมือทำเองค่ะถึงจะได้กินหมูกรอบตามที่ใจต้องการค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเมนูข้าวผัดน้ำพริกเผาหมูกรอบของพี่ติ๊กกันดีกว่าว่าจะทำยังไงและจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ
ก่อนอื่นเตรียมข้าวสวยแช่เย็นแล้ว1คืน1ถ้วยตวงค่ะ เตรียมหมูกรอบ150กรัมค่ะ เตรียมผักอะไรก็ได้100กรัมค่ะ วันนี้พี่ติ๊กใช้ก้านบรอกโคลีค่ะ เตรียมกระเทียมสับ1ช้อนชาค่ะ เตรียมหอมแขก1ช้อนชาค่ะ และเตรียมน้ำพริกเผา1ช้อนชาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพี่ติ๊กไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอเราเตรียมส่วนผสมต่างๆพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำข้าวผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่กระเทียมสับค่ะ แล้วเราก็ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมทั่วบ้านเลยค่ะ ใส่น้ำพริกเผาตามลงไปค่ะ ผัดน้ำพริกเผาและกระเทียมให้เข้ากันค่ะ ใส่หมูกรอบค่ะ แล้วพี่ติ๊กก็ใส่ผักลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาใส่ข้าวสวยลงไปในกระทะแล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ พอผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วพี่ติ๊กก็ใส่หอมแขกตามลงไปค่ะ พี่ติ๊กปรุงรสข้าวผัดด้วยใส่น้ำปลาประมาณ1ช้อนชาค่ะ และใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ พอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าข้าวผัดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะว่าข้าวผัดน้ำพริกเผาหมูกรอบของพี่ติ๊กวันนี้น่ากินไหม ตอนนี้พี่ติ๊กไม่รอใครแล้วนะคะ พี่ติ๊กขอตักข้าวผัดใส่จานแล้วนะคะ เพราะว่าหิวมากค่ะ มีใครแถวนี้ยังไม่ได้กินข้าวบ้างคะ มากินข้าวกับพี่ติ๊กเร็ว พี่ติ๊กขอจบวิดีโอนี้ก่อนนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้พี่ติ๊กจะทำเมนูอร่อยๆมาฝากทุกๆคนอีกค่ะ ไว้พบกับพี่ติ๊กใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบายค่ะ